สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปทำบุญกันอีกแล้ว สายรถดั้มนะครับ เขาก็จะซื้อหิน หรือทรายไปทำบุญถวายให้กับวัดนะครับ วันนี้จะมีรถดั้มเยอะแยะมากมายเลย ผมก็จะนำบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะฮะ สายรถดั้มครับ โอ้โห แต่ละคันสุดยอดจริงๆ ดูสิ สายรถดั้มแต่ละคันแต่ละคันนี่โอ้หาเงินได้นะฮะ ซิ่งด้วยสวยด้วยโอ้โหโอ้คันนู้นสวยมากเลยครับ สีเหลืองคันใหญ่ มาซื้อหินมาซื้อทรายกันครับ เพื่อจะไปถวายวัดนะครับ สายรถดั้มนะฮะนี่ครับคันใหญ่ก็มาครับนิสสันบิ๊กเอ็มเยอะมากเลย คันแรกนั่นกันนิสสัน คันที่สองนี่กันนิสสัน มีแบบเตี้ยๆก็มี มีแบบสูงๆก็มี โอ้โห ดูสิ สุดยอด คันนี้ยังใช้เพลาเดิมอยู่นะฮะ ยกสูงครับ สายรถดำ ตอนนี้ก็มาซื้อดินกันนะฮะ ซื้อดินก่อน แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปตั้งขบวนครับ ตั้งขบวนรวมกับรถเล็กรถใหญ่เยอะแยะมากมาย มีหกล้อ หกล้อสวยๆ หกล้อแรงๆ โอ้โห คันนี้เป็นรถงานสร้างครับ เอาชิ้นส่วนหลายๆรุ่น หลายๆแบบเอามาประกอบกันได้เป็นหนึ่งคัน กว่าจะได้หนึ่งคันนี่โอ้โห ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะฮะ <laughs> ต้องแปลงเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับ แปลงเยอะมาก แต่ก็สุดท้ายแล้วก็ยังวิ่งหาเงินได้อยู่ดีนะฮะ ต้องแปลงให้ดี แล้วก็ต้องทำให้จบครับ โอ้โห สุดยอด คันนี้สวยครับ นี่ฮะ หกล้อครับ โอ้โห หกล้อนี่คันเป็นล้านนะ ถ้าแต่งเสร็จแล้วนี่คันเป็นล้านเลย ให้ดูโช้คคันนี้ครับ เล่นโช้คใหญ่ โอ้ มี มีเกียร์สโล หรือว่าเป็นเกียร์ฝาก โอ้โห เกียร์เขาลูกใหญ่มากเลย อือหื แต่ละคันแต่ละคันสุดจริงๆ คันนี้ก็นิสสัน ไหนดูโช้คหลังหน่อยสิ โอ้ คันนี้ใส่ซันโชครับ อ๋อแจ๋วฮะ แหนบแต่ละคันนี่เรียงมาไม่เหมือนกันเลยนะ ดู สูตรใครก็สูตรมันครับแล้วแต่อู่นะฮะ โอ้โห ใส่งานรถดั้มนี่ต้องทำกันให้อย่างดีเลยครับ คันนี้นี่มีแหนบด้านหน้าด้วยนะ นี่ฮะ แปลงช่วงหน้ามา มีแหนบด้านหน้ายกสูงขึ้นไป โอ้ เกียร์เขาลูกใหญ่มากเลย เป็นเกียร์ตัวเดียวเลย เกียร์ลูกเบลเลอร์เลยครับ เนี่ยดูสไตล์การเรียงแหนบไม่เหมือนกันนะครับฮะ เสริมแหนบมาก็คนละอย่างกัน คันนี้ล้อใหญ่เบ้งเลย ยอด เอาครับ พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศตอนเช้าๆรถเล็กเขาก็จะมาซื้อดินกัน ที่นี่ก็เป็นจุด ขายดิน ขายทรายขายหินครับ หกล้อก็มาครับหกล้อมาด้วย ซื้อเอาไปเพื่อไปถวายวัด เป็นงานการกุศลนะครับ เป็นงานทำบุญโดยที่ ถวายหินถวายทราย ให้กับทางวัดนะฮะ สายงาน ทำบุญเดี๋ยวนี้นะครับก็มีหลากหลายนะฮะ การถวายหินถวายทรายเข้าวัดก็ดี นะครับเป็นการทำบุญได้บุญอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ รถดั้มใหญ่ๆก็มากันเยอะเลย คันแรกเลยครับใส่ดินแล้ว ชายน็อตครับ Mitsubishi แอล สองร้อย ท่อเล้าใจมากเลยอยู่ด้านข้าง โอ้โห จะเก่าแค่ไหนก็ไปได้ ขอให้แต่งแล้วก็ดูแลให้ดี สวยครับคันนี้สวย ล้อหน้า ใส่เป็นล้อสิบเจ็ดหรือล้อสิบแปดนี่แหละ สไตล์สวยครับ ชายน็อต ท่อในฟิวเลยฮะดูโอ้โห แต่ละคันก็แต่งเยอะอยู่พอสมควรนะครับ อ้าวใส่คันนี้ก่อนเลย นี่ นิสสันบิ๊กเอ็ม ใส่เข้าไป คนขับไม่ต้องเปิดแอร์ครับ ยังไม่ร้อนครับเปิดพัดลมก่อน ถ้าเดี๋ยวร้อนเมื่อไหร่ก็เปิดแอร์ เต็มแล้วหนึ่งคันครับนิสสันบิ๊กเอ็ม โฟวินด้วยนะฮะ อ้าวถอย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 ไปอีกเบ้ย อ้าวคันไหนก่อนครับคันไหนก่อน สวัสดีตอนเช้าๆครับพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ในการทำบุญของสายรถดั้ม วันนี้ก็จะมีรถดั้ม ใหญ่ๆรถดั้มเล็กๆมากมาย ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันบรรยากาศในการทำบุญนะครับ ตอนเช้าๆก็ มาซื้อ หินกันก่อนเลย คนขับรถก็ ค่อยๆเทลงไปค่อยๆเทลงไปเทเทเทลงไปเรื่อยๆ รถใหญ่ยังทรงพลัง ตักหินได้เยอะนะฮะ ที่นี่จังหวัดจันทบุรีครับ รถแบบนี้คันเท่าไหร่เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นล้านเนาะ <laughs> คันละเป็นล้านแน่นอนเลย ใช้หินนะครับ เป้ยดัมซิ่ง เต็มแล้วอีกหนึ่งคัน ต่อไปก็เป็นคันของชายน็อตครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ขนาดรถใหญ่ยังควันดำอ่ะ <laughs> นี่แหละฮะสายงานของดัมซิ่ง ตื่นมาตั้งแต่เช้านะครับเตรียมตัวไปทำบุญกัน ตอนเช้าๆนะครับพา เพื่อนๆนะฮะมาชมบรรยากาศในการ ซื้อหินเอาไปถวายวัดนะครับ วันนี้ก็จะมี อีกหนึ่งสายงานบุญนะครับที่ทำบุญกันจะมีรถดั้มเยอะแยะมากมายเลยนะครับวันนี้ก็จะพา บรรยากาศแบบนั้นมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน เสร็จแล้วก็ไปตั้งขบวนอยู่ตรงนู้นนะฮะ ใส่กันทีละคันใส่ทีละคัน คันละสองตัก ค่อยๆเทค่อยๆเทลงมาลงมาเรื่อยๆค่อยๆเทนี่ สวยงามครับเทให้พรุนๆ อ้าวเรียบร้อย อ้าวคันต่อไปมาเลยคันของใคร โอ้โห ระวังครับระวังรถครับ น้องบอลดัมซิ่ง ตามด้วยน้องบัตดัมซิ่ง คนขับรถคันนี้เป็นทหารนะครับ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจะเปิดกระจกให้ดูครับ เปิดกระจกหน่อยสิครับ โอ้โห
Balance ไม่ค่อยดี
เปิดไม่ได้ใช่ป่ะเปิดประตูก็ได้ นี่ บอกว่าคนขับรถคันนี้เป็นทหารเป็นทหารจริงไหมเนี่ย ยศอะไรเอ่ย
ไม่บอกได้ไหม
ไม่บอกได้นะได้ใช่ไหม แต่ก็เป็นทหารใช่ไหมโอ้โหสุดยอดนะฮะเป็นทหารนะครับนะฮะเห็นตัดผมเกรียนๆแบบนี้เขาเป็นทหารจริงนะครับ ก็เวลาว่างๆจากราชการก็มาขับรถ ดั้มนะฮะ เป็นการหาเงินได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับถือว่าสุดยอด จังหวัดจันทบุรีนี่มี คนที่ทำอาชีพรถดั้มนี่ก็เยอะนะฮะเยอะพอสมควรเลย คันต่อไปครับน้องบอลครับ แล้วก็เดี๋ยวคันต่อไปก็เป็นของน้องบัส ต่อคิวกันเข้ามา เฮ้ อ้าวโน่นครับแล้วก็มีหกล้อครับมาต่อคิวอีกสามคัน โอ้โอ้โห คนขับรถตักก็ลุยงานกันตั้งแต่เช้าเลยครับ เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังยก ตักยกตักเอ้ยย่อเอ้ยย่อโอ้โหโอ้โหเล่นซะฟันดำเลย เยอะแบบสุดๆ ตักไม่ขึ้นก็ต้องเยอะกันนิดนึงนี่ เอาถอยหลังให้สวยๆ ตักกันเข้าไปเอายกครับ เท ปื๊ดโอ้โห หินนี้เนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ในระดับสองตันกว่าได้แน่ หนักอยู่เหมือนกันนะฮะ นี่ เรียบร้อยครับ เต็มแล้วครับ เต็มแล้วก็จะออกไป จอด เพื่อรอเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะเลื่อนขบวนไป ค่อยๆออกนะครับระวังรถนะฮะค่อยๆออก แหย่หัวเพื่อดูรถนะครับค่อยๆออกครับ ต่อไปก็เป็นคิวของน้องบาสครับ โอ้โห อ้าวคันนู้นก่อนครับ นิสสันบิ๊กเอ็ม นิสสันนี่เยอะมากเลยนะ สายรถดั้ม คันนู้นก่อนครับง่ายดีครับ โอ้โหโอ้โห ยกใส่แล้วก็เทลงไป คันละสองตัก โอ้คันนู้นวีโก้ เดี๋ยวนี้รถใหม่ๆก็มีเยอะนะครับ ออกจากศูนย์ที่แต่งสำเร็จจากศูนย์ก็มี เพราะว่าศูนย์เดี๋ยวนี้ก็แต่งรถเพื่อจะขายรถแบบสำเร็จเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นสายรถคอกตู้ทึบหรือรถดั้ม ศูนย์ก็ทำออกมาสำเร็จเลย มีไว้ให้สำหรับคนที่มีเงินดาวน์น้อยๆอยากมีรถทำมาหากินนะฮะ ศูนย์เขาก็ปรับแต่งรถมาให้ โดยการที่ใช้งบน้อยๆแล้วก็จะได้มีรถเพื่อการทำมาหากิน อ้าว สีขาวเต็มแล้ว อันนี้ยกได้สองระบบนะฮะ ยกแบบน้ำมันก็ได้ ยกแบบไฟฟ้าก็ได้ ใส่เพลาลอยครับ ต่อไปก็เป็นน้องบาส โน่นครับวีโก้ครับโอ้โห หน้าทิ่มตูดกระดกครับ สไตล์รถคอกเลยตอนนั้นนะฮะโอ้โห หลากหลายเนาะสไตล์การแต่งก็ ไม่เหมือนกันครับแต่ละคันแต่ละคัน เจ้าของชอบแบบไหนก็แต่งกันแบบนั้นเลยฮะ ของน้องบัสนี่แทบจะเสมอเลย ใส่ไปครับใส่ไป ใส่ไปครับใส่ไป อ๋อใส่ไป สองบุ้งกี <laughs> สองบุ้งกีใหญ่ๆ ตื่นเช้ามาคนขับรถตักก็ เล่นงานหนักเลยครับ เช้านี้รถดั้มมากันเจ็ดแปดคันรถเล็ก รถใหญ่อีกจอดอยู่ตรงนู้นครับอีกสามคันใหญ่ๆ อ้าวเต็มแล้ว ต่อไปก็เอมิดครับ นี่ คันนี้ใหญ่น่าดูเลย งานสร้างครับคันนี้ครับงานสร้าง ทีมงานของเป้ยดัมซิ่งก็ เตรียมตัวแล้วครับ จะไปร่วมขบวน ใหญ่ๆวันนี้จะมีทริปทำบุญอีกหนึ่งทริปนะฮะ เป็นการ ถวายหิน ให้กับวัดนะฮะจะมีรถดัมซิ่งเยอะแยะมากมายเลยก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพา บรรยากาศในการทำบุญมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันครับว่าสายงานการทำบุญของรถดั้มนั้นเป็นอย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ คันนี้สูงน่าดูเลยโอ้โห นี่ สุดยอด หนึ่งตักแล้ว เดี๋ยวตักที่สองผมจะ เกาะรถไปครับ <laughs> เพราะว่ารถ ของเป้ยดัมซิ่งตั้งขบวนอยู่ทางนู้นนะครับ ตักที่สองครับเออหือ เรียบร้อย ไปเลย <laughs> ไปเลยไปเลย เกาะรถแล้วครับนี่ครับ เกาะอยู่ตรงนี้เลยครับนี่ครับหมุนให้ดูครับอ๋อ นี่ <laughs> เกาะตรงนี้ครับ เกาะดีๆเกาะดีๆ เย้ แจ๋วครับ เกาะตรงนี้โอ้โห โอ้โหรถโยกครับรถโยกครับ เอาแล้วครับนี่ฮะเราก็มาตั้งขบวนตรงนี้ครับ นี่ เรามาตั้งขบวนตรงนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ทีมงานเป้ยดัมซิ่ง หนึ่ง สองสาม สามคันแล้ว สี่ห้าหกเจ็ดทั้งหมดมาเจ็ดครับไป
เดินทางครับ
เดินทางครับเดินทาง ทั้งหมดเจ็ดคันครับโอ้โห ทีมงานเป้ยดัมซิ่งครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เจ็ดคัน เราก็นำหินไปถวายวัดกันครับเดี๋ยวเราจะพาบรรยากาศ ในการไปร่วมขบวนแล้วก็ในการทำบุญในครั้งนี้มาฝากเพื่อนๆกันครับคอยติดตามชมนะครับ